ครั้งนะครับสำหรับคลิปของผู้เข้าประกวดฟรีสไตล์อรัญทาเลนต์ซึ่งคลิปนี้นะครับต้องขอบอกว่าตัวเล็กมากมากเลยนะครับ สวัสดีครับ หนูมองลุงกบหน่อยแล้ว ชื่ออะไรลูก สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้อง
ชื่อน้องปลาย น้องปลายมองกล้องหน่อยลูก น้องปลายอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ
อายุเท่าไหร่ครับ
5 ปี
อายุ 5 ปีนะครับ ประกวดฟรีสไตล์อรัญทาเลนต์จะทำอะไรให้ดูครับ
เป็น
เต้นเหรอครับ แล้ววันนี้พร้อมจะเต้นโชว์ให้คนดูใน YouTube ไหมครับ โอเค ถ้าพร้อมเต็มที่นะครับ เพลงมา เพลงมาแล้ว เต้นเพลงอะไร เต้นเพลงอะไร เพลงอะไรคะ
ของ
ของใครคะ ตอบเร็ว
เราว่าดีค่ะ
ของเราว่ารู้เลยนะคะลองดูนะคะว่าเพลงอะไรคะ โอเค ดนตรีพร้อมมาเลยครับ มองกล้องด้วยลูกมองกล้อง
อะจริงดิอะจริงดิอะไรนะเธอมีกิ๊กโอรสอะ อะจริงดิอะจริงดิอะไรสิเธอมีกิ๊กโอรสค่ะ เอาเลยพี่เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องละมานั่งเกรงใจ จะมีหญิงในสต็อกสักกี่รายอะตามสบายทำไปเอาให้มัน อะจริงดิอะจริงดิอะไรนะเธอมีกิ๊กโอรสอะ
อ่ะเร็วๆ
จริงดิอะจริงดิอะไรสิเธอมีกิ๊กโอรสค่ะ
เดี๋ยว โอ้โหนะครับวันนี้ให้โชว์นิดเดียวนะครับสำหรับงานเพลงอาจิงดี้ของคุณดาวมายุรี
ที่ฉันบ้างเธอ
วันประกวดฟรีสไตล์อรัญทาเลนต์ 14 เมษายน รับรองว่าต้องอู้ฟู่กว่านี้ไหม เต็มที่ไหมครับ เต็มเหรอคะแต่เสียงเหมือนไม่เต็มเลยเต็มค่ะ พูดดังๆนะคะ
เต็มค่ะ
ครับ ยังไงก็ไปให้กำลังใจกับน้องปลายนะครับ วันที่ 14 เมษายนฟรีสไตล์อรัญทาเลนต์สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ